พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป.3 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง
การเข้าร่วมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตของคนในท้องถิ่น ก่อให้เกิดประเพณีต่างๆ เช่น ประเพณีเกี่ยวกับการเกิด เป็นประเพณีการทำขวัญให้เด็กแรกเกิด เมื่อเด็กอายุได้ 3 วัน และเมื่อเด็กอายุได้ 1 เดือน จะมีการโกนผมไฟ แล้วนำผมที่โกนบรรจุลงในกระทงนำไปลอยน้ำ พร้อมกับกล่าวว่าขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ประเพณีการอุปสมบท คือการบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณของบิดามารดา และยังเป็นการช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ผู้ที่จะบวชเป็นพระภิกษุต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไป ประเพณีเกี่ยวกับงานศพ พิธีงานศพเป็นพิธีกรรมหรือประเพณีอย่างหนึ่งที่คนในครอบครัวจะกระทำให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยจะมีพิธีตั้งศพและนิมนต์พระมาสวดอภิธรรม นิยมสวด 1 วัน 3 วัน 5 วัน หรือ 7 วัน พิธีฌาปนกิจหรือพิธีเผาศพ เป็นการระลึกถึงคุณงามความดีเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ พิธีทำบุญครบรอบวันตาย นิยมทำบุญครบรอบ 7 วัน 50 วัน 100 วัน ช่วยอุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว